สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ ในตัว iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในการใช้งานในที่กลางแจ้งครับ หรือว่าในที่มีแสงแดดครับผม วันนี้ผมมาทดสอบก็คืออุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหก องศานะครับผม เพราะว่าผมจะทดสอบการเอา iPad ตัวนี้ครับ ออกแดดแล้วหน้าจอมันจะสู้แดดไหม เรามาชมกันครับ การตั้งค่าของผมนะครับ ผมจะปรับการตั้งค่าก็คือ ปรับการตั้งค่าให้เป็นแสงที่สูงสุดนะครับ นี่เลยครับผม สูงสุดเลยนะครับ มองเห็นไหมครับ นี่สูงสุดนะครับ จากนั้นผมจะเอา iPad ตัวนี้นะครับ ออกแดดเลยนะครับ ผมว่าแดดมันจะสู้แดดไหม ผมจะเริ่มเลยนะครับ ผม นี่ อันนี้คือแดดนะครับ ผม ลองผมให้แพนกล้องไปดูแดดนะครับ ผมข้างบนคือร้อนมากครับ แดดคือแดดแรงมากครับ ผม มาดูว่าเจ้า iPad ตัวนี้นะครับ จะสู้แดดไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มาดูเลยครับ ผม นี่ อันนี้ออกแดดนะครับ ผม ครับผม ถ้าผมในความเป็นความเป็นจริงนะครับ ถ้าในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ในชีวิตจริง คือตอนนี้คือมันเห็นชัดเจนมากครับ ผมในการเห็นนะครับ อันนี้ต้องขอชมหน้าจอขนาดเป็นแค่หน้าจอที่ไม่ใช่ตัวท็อปหรือหน้าจอ สิบสองจุดเก้า นิ้ว หน้าจอมันก็ทำงานได้ดีครับ ไม่แตกต่างกับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมก็คือหน้าจอเป็น Retina Display ก็คือเป็น Liquid Display ก็คือทำงานได้ดีมากเลยครับผมนี่เลย ถึงว่าหน้าจอมันไม่ใช่ตัว Pro หรือว่า Mini แอล อี ดี แต่ทำงานในที่แสงมากๆแบบนี้ก็คือ ดูครับดูแสงแดดครับ ก็คือทำงานได้ดีมากเลยครับผมในการใช้งานนี่ครับผม การทดสอบในหน้าจอผมจะเปิดวิดีโอให้ดูนะครับ ว่ามันจะมองเห็นไหม อันนี้วิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ นะครับ นี่ครับผม คือตอนนี้ขนาดคนรีวิวก็ยังร้อนครับผม ผมก็ยังร้อนเหมือนกันครับ อุณหภูมิ สามสิบหก องศาครับผม ตอนนี้อยู่ที่กลางแดดเลยครับผม แดดแบบฟ้าเปิดแดดจ้าเลยครับผม นี่ครับ สังเกตไหมครับ เรายังสามารถดูคอนเทนต์ได้เหมือนเดิมครับผม นี่เลย นี่ครับผม นี่ครับ มองเห็นนะครับผม อันนี้ความรู้สึกของผมคือมองเห็นนะครับ แล้วสมมติเราถ่ายรูปใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ เราถ่ายรูปเราก็มองเห็นรายละเอียดของกล้องได้อย่างสบายครับผมนี่นี่นะครับ ถ่ายรูปก็ยังมองเห็นสรุปครับ ก็คือ ถึงว่าหน้าจอไม่ใช่ mini แอล อี ดี เราก็สามารถใช้งานกลางแจ้งหรือว่ากลางแดดได้อย่างเหมาะสมหรือชัดเจนอยู่แล้วครับผมในตัวของมันนะครับสำหรับวันนี้ PrePlay ก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel ของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ